แล้วเราก็ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากัน พริกขั่ว อืมแซ่บ เนี่ยพ่อบ่ พริกป่น อันนี้คือผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้คือมะกอก อันนี้คือมะนาว แล้วเราก็ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากัน น้ำปลาร้าใส่ เนี่ย ตำแหลกบ่ เอาให้ละเอียดหรือจะเอาพ่อโคโลกให้เล่ ใส่หอม พอแล้ว แล้วก็ใส่ถุงพริกขั่ว อืมแซ่บ แซ่บ